โอ้โห ปลาหมึก เร็ว เร็ว เร็ว
เฮ้ยพงนี่หว่า หรือว่า โห ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ลวกจิ้มก่อนอื่นต้องลวกปลาหมึกอ่า ไปเลย ทุกนาทีของเราเนี่ยมีค่าทำน้ำจิ้มรอเลยพริกขี้หนูสวนใส่ลงไป กระเทียมน้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาวน้ำปลาผงนัว ผักชีพร้อมรากผักชีนะ นี่แล้วก็ปั่นค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด เทลงไป ชิมก่อนค่ะ แซ่บค่ะ พักไว้ก่อนและแล้วปลาหมึกของเราก็สุกเรียบร้อย อือหือไม่ต้องลวกนานนะเดี๋ยวมันเหนียว พร้อมแซ่บกันเลย ปลาหมึกยักษ์ นี่ลวกจิ้มแบบนี้เลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มจุกๆเลย อืม อร่อย